รับจ้างหว่านข้าว พ่อหนูว่าหนูจะมาเอาพริก จะมาให้จาง ปืนป้าน ไป นา ป้านพูดเก่งแล้ว อันนี้คนนี้ชื่ออะไร คนนี้ชื่ออะไร คนนี้ชื่ออะไร ถอนหายใจ มันเหนื่อยเหรอ มันไปไหนมาเนี่ย ฮะ คนนี้ชื่ออะไร ป้าอะไร
ป้านัท
ป้านัท ป้านัท
ป้านัท
ป้านัทใช่ไหม ยายอยู่ไหน ยาย
ยายอยู่บ้าน
หวัดดีจ้ายัง หวัดดีค่ะยัง ค่ะ จับมือ จับมือ เออ มีตังค์ไหม ตังค์อะ เออ มีตังค์ไหม มีตังค์ไหม เอ้ย มันพูดเก่งเลยเว้ย มันพูดเยอะเลยเว้ย ไหนไปดูนาเหรอ นามีอะไร
สองที่หน่อยนึงอยู่นี่
ฮะ
ใส่
อะไร
สองที่หมด
อ๋อ สองทีหมด เอาสองทีไปใส่เครื่อง ไปกับป้านัทดีกว่า ไป ขึ้นรถคันนู้น ไปไหม ไปป่ะ ไม่ต้องไปกับตา เอาไหม เอาไหม ไป ขึ้นรถป้านัท
เขาก็เกิดบ่ดี เรากำลังแตก
เออ ฮะ
เขาว่ามันเกิดบ่ดี
เกิดดีป่ะ มันเป็นอย่าง มัน
ฝนตกห่ำไง
ทางนี้มันไม่ น้ำมันไหลพาไปใช่ไหม
มันบ่ไหลพาแล้ว
หัวเนี่ย
มันบักหอยกินมันแต่หน่อย
บักหอยน้อยอะเหรอ
เอาทำพุ่นแล้ว นี่มันหว่านขึ้นไม้แดนซุ่มตา ซุ่มตอกนี่ซุ่มตับ
ผู้ใดว่าเข้า เนี่ยแหละ ทางเนี้ยมันเข้าไปเอาส้มโอได้ติพ่อ
นี่มันเข้าไปนี่
มันง่ายเด้เนี่ย
ล้อมหัวไปนี่ไปนี่
ฮะ นี่ต้องกั้นตรงนี้
ล้อมไปซื้อที่แล้วนี่
นะ ล้อมหัว
ทางมันจะเที่ยว เที่ยว มันเลาะเขาเลาะน้ำ
เลาะ โอ้ย มันก็เอื้อมมือได้อีกแล้ว
มันบ่ได้หน่วยมันอยู่ต้นมัน
เออ นี่ก็ฝรั่งติเนี่ย
ฝรั่งมันเกิดแต่โดนแล้ว ตั้งแต่สมัยวันซื้อพุ่นล่ะ
แต่มันบ่มีลูก
เห็นบ่ มีอยู่
มีอยู่บ่
คนกินอยู่บ่เซาดอก ฝรั่งแนวนี้คนบ่มัก ฝรั่งธรรมชาติของเฮาแต่เก่าเนี่ย บ่อนของพันธุ์ มันบ่อนพันธุ์นั่น ซุ่ม โอ้ หน่วยใหญ่ๆ
ต้นสะเดา ป้านไปได้เหรอ ไปหว่านข้าวนาไหน นาไหน
โอ้ นั่ง
อ่ะ หอมมาทีก่อนเร็ว หอมทีก่อน หอม หอม จุ๊บ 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 มันเคี้ยว ไปนาไหน จะไปนาไหน ฮะ อะไรนะ ว่าอะไรนะ ป้าน จะไปนาไหน อะไรนะ จะไปไหนแล้ว
บ่รู้เลยว่าจะไปไหน
จะไปไหน หายาย ไปกับป้านัทไหม ขึ้นรถนั่นน่ะ เอาไหม เอาปะ เอาปะ
ลงไปเมืองเขา ลงไปเมืองอีนาคแล้วขึ้นมาเมืองสิงห์ เมือง
นาล่างนู้นอีก โอ้ย จะทำอะไรหลายแท้วะ
ยังสิไปเฮ็ดอีกอยู่
ฮะ
ยังสิไปไถอีกอยู่จัก
ป้าน
หน่อยอยู่นี่ ไถ
นกอยู่ไหน นกอะ
นกบ่ลงดอก เดี๋ยวมึงอะ
นกไม่มีหรอก เฮ้ย ทำไมนาพ่อไม่มีนก นาเมื่อวานนี้นกมันลุยนานั้นเพียบเลย
นาเทิงๆ
เออ
มันลงเทิงๆ ล่ะ
มันลงเทิงๆ
มันกินหมดแล้วมันว่า มันเลยบ่ลง มันย่าน อันเดียวหุ่น
ไหน
หุ่น
ไหนหุ่นพ่อ ป๊าด ตัวแค่นั้นน่ะ
แต่ว่า
เอาตัวใหญ่
ผ้าได้ดำๆ มันเป็นนุ่งผ้าให้กูได้นี่
อ๋อ
ย่านนุ่งผ้ากับหัว
อ๋อ
มีหัวมีหางมีเสียมีหนึ่ง
อ๋อ มีหัวมี
สองคนไล่หันไล่
เออ มีหัวมีหาง
พลาสติกกันแล่นไล่หนูยามคืน
มันเลยย่าน
ไล่ก็บ่ฟังดอก หนูกินลงมากินออกมาหมดน่ะ รถตายออกมาหมดเลย
มันบักหลายเนาะ เออ อาจารย์ก็ไม่ทำนาติปีเนี้ย
ทำอยู่ได้พุ่นเด้ นาพุ่น
ทำบ่
ทำพุ่น
ผู้ใดทำให้เพิ่นเนี่ย ทำ
เพิ่นก็หว่าน อาจารย์คนหว่านน่ะ ทางใต้เพิ่นก็ว่าเพิ่นเฮ็ดของเจ้าของเพิ่น เพิ่นก็บ่เซาเฮ็ดของน้อง
ปลาหลายเนี่ยบ่พ่อ
หลายบ่หลายแล้วเขาบ่ปล่อยอยู่นั่น มันก็ยังบ่ยังดอก เพิ่นปล่อยปลาตะเพียนปลา
เราเดินเข้าทางนี้ก็ได้นี่เนาะ ไปไปไป ไปทำนา ตาจะไปทำนาแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย สวัสดีตายัง จุ๊บจุ๊บ เออ เออ เอ้ย มันอยากจะไป <laughs> อยากจะไปตายแล้ว <laughs> ไม่ไปกับป้านัทสิ
มันมาเที่ยว
ฮะ ไปกับป้านัทบอก
ตายังไง
ฮะ เฮ้ย ยิ้ม ฮะ
ตายังไง
นู่น รถไทยอุดรมันเอาไว้ทำสวนมันนู่นนะ <laughs> แม่งใส่ตะกร้า ใส่มีด ใส่จอบ รถทำสวน บายบาย รถทำสวน
บอกว่ามันเอาขึ้นรถ ฮะ แรกเอาหมดคันเลยก็สบายแล้ว
เออ
รถทำสวน
<laughs> รถทำสวน นี่ มาในบ้านเยอะนะคะพี่ๆ เนี่ย รถทำสวน ป้าจันน่ะ กล้าอะไรเนี่ย รถไทยอุดรพี่นะ นางก็จะมีอะไรข้างหน้า อ๋อ ลวด ค้อนนะ ใส่ตะกร้าไว้ จอบพลั่ว มีด ไป เรากลับบ้านกัน อ๋อ เราจะเข้าไปเอาไอ้นี่นะพี่ บอกป้าจันละ มุดทางไหนแล้ววะเนี่ย อ้าว เดี๋ยวก่อน ค่อยมามุดเนาะ เออ ไป เดี๋ยวหมามันมุดเข้าไป ลุยของ ไปไปไป ลืมนะ นี่วิธีการไล่นกนะพี่ นู้น เอาไม้เอาอะไรปักไว้นะ ทางนี้ก็เริ่มที่จะทำนา ที่จะหว่านข้าวนะ อันนี้เป็นแปลงหญ้านะคะพี่ๆ นี่แหละ รอบบ้านรอบนาเรานะ เป็นอย่างนี้นี่เอง หนูอะอยู่ท้องนาแท้ๆ แหละนะ ไปแล้ว ไทยอุดรจะใช้รถ นี่ แล้วเราจะให้พี่ๆ ดูนะว่า เออ นี่ สองตัวเนี่ย จากหมาเดินนำหน้าตัวเดียวก็เป็นสองตัว เนี่ยเราอยากตำส้มตำ เราก็มาเก็บหมากกระถินนี่ได้นะ กระถินเยอะเลยเนี่ย เดี๋ยวมาเก็บกระถิน ไปหาหมวกก่อนเนี่ยมันร้อน เก็บหมากกระถินไปกินกับตำบักหุ่ง นู่นรถก็เข้ามา โอ้ น้ำปล่อยเยอะแล้ว แอบรถมอเตอร์ไซค์หน่อย ผู้ใดเข้ามาวะ เราแอบเขาก่อน นี่ ตรงนี้ก็ทำแล้ว ทำเมื่อวานนี้ อันนี้ยังไม่เสร็จ อ๋อ ตา เขาสิไปไหนของเขาวะเนี่ย ดูนาเหรอตา นกมันกลัวมั่งไหมน่ะ หุ่นไล่กาน่ะ ฮะ
จักกลัวบ่
<laughs> หนูเห็นมันมากันเพียบเลยเมื่อวานนี้ เห็นมันมากันเพียบ เออ ร้อนไหมล่ะ ท่อรถเดี๋ยวไปโดนมัน เออ โมจิดีเว้ย นู่น ดูที่มันโดด โอ้ นู่นมันก็ไปเที่ยว อย่าไปลงข้าวเขานะ มานี่เร็ว นี่เห็นไหม ทางที่ยังไม่ได้เอาหินลงนะ เดี๋ยวเพื่อนจะเอาหินมาลงให้ อึ๊บ ไป นี่ จากตัวเดียวก็กลายเป็นสองตัว เอฟซีเอ้ย ไปเข้าบ้านกัน มา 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 เข้าบ้าน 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 โถ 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 มาเร็ว เร็ว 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 โถ โถ หยุดนะ นั่นไม่ฟังเลย วันนี้น่าจะแดดจ๋าอีกแล้วพี่ๆ เด้อ เออ ถึงบ้านแล้ว เอารถไปส่งคืนเจ้านายก่อน เจ้านายจะใช้รถ ไป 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 วันนี้เราไปด้วยรถ โอ้